สาวเล่ามีลูกกับสามี หก ปีไม่สำเร็จ น้องสาวเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ อุ้มลูกมาให้เลี้ยง สามีอ้างไม่ได้นอกใจ เพราะฝาแฝดถือเป็นคนเดียวกัน เว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าหญิงคนหนึ่งถึงกับใจสลาย เมื่อรู้ว่าสามีกำลังจะมีลูกกับน้องสาวฝาแฝดของเธอ เมื่อทั้งคู่แอบไปหลับนอนกันลับหลัง แถมสามีตัวดียังอ้างหน้าตายว่าสิ่งนี้ไม่เรียกว่าการนอกใจ เพราะพวกเธอเป็นฝาแฝดกัน มีอวัยวะส่วนต่างๆที่เหมือนกัน และยังมียีนส์ที่เหมือนกันอีกด้วย เรื่องราวนี้จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เรื่องเล่าข่าวร้อนจะมาเล่าให้ฟังกันครับ โดยเรื่องราวดังกล่าวนะครับ ได้รับการบอกเล่าจากผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ซึ่งได้เผยกับผู้ติดตามว่าหญิงผู้ไม่เผยชื่อ ยอมรับว่าตัวเองกับสามีมีปัญหาเรื่องการมีลูกด้วยกันมาก่อน ทั้งคู่พยายามมีลูกด้วยกันมาถึง หก ปีครึ่งแล้ว แต่ก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จ เนื่องจากตัวเธอมีภาวะมีบุตรยาก ขณะที่คู่แฝดของเธอไม่ได้มีปัญหาเดียวกัน อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าจากนั้นทั้งคู่ตัดสินใจจัดการปัญหาเรื่องทายาทด้วยกันเอง ด้วยการตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตครอบครัวด้วยกันอีกลับหลังเธอ โดยผู้ใช้ TikTok รายนี้ได้อ้างถึงคำพูดของหญิงรายดังกล่าวว่า โดยไม่บอกฉัน น้องสาวกับผัวฉัน ตัดสินใจนอนด้วยกันเพื่อจะให้ท้อง และมาเซอร์ไพรส์ฉันว่าพวกเขามีลูกด้วยกันแล้ว และเธอยังได้ชี้ว่าหลังจากน้องสาวฝาแฝดท้อง ทั้งคู่ก็คาดหวังจะให้หญิงคนนี้รับเด็กไว้ และเลี้ยงดูเด็กที่เกิดจากการคบชู้ของคนทรยศทั้งสอง อย่างไรก็ตามนะครับ ฝ่ายสามีเห็นดีเห็นงามกับเรื่องนี้ เพราะเขามองว่าเป็นแค่การอุ้มบุญเท่านั้น และอ้างว่าภรรยากับน้องสาวมีพันธุกรรมที่เหมือนกัน เด็กที่เกิดมาจึงมีพันธุกรรมที่ไม่ต่างจากลูกของเธอ เขาไม่ได้มองว่าสิ่งนี้เป็นการนอกใจใดๆ เพราะทั้งคู่ก็มีอวัยวะของผู้หญิงที่เหมือนกัน เช่นเดียวกับฝ่ายน้องสาวที่อ้างว่านี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ และยินดีทำให้เธอ แต่ฝ่ายภรรยามองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่เหมือนกับการอุ้มบุญแต่อย่างใด โดยเธอได้กล่าวว่าไม่ใช่ว่าเอาไข่ฉันใส่เข้าไปในตัวเธอ และมีการทำเด็กผ่านกระบวนการรักษาภาวะมีบุตรยาก แต่เธอนอนกับผัวฉัน ด้านชาวเน็ตนะครับ ต่างแสดงความคิดเห็นต่อเหตุการณ์นี้ต่างกันไป โดยหนึ่งในนั้นชี้ว่าในฐานะที่ฉันก็มีแฝด มันคงโอเคถ้าฉันมีลูกไม่ได้ และถ้าทุกฝ่ายหารือกันก่อน ฉันเสียใจกับเธอจริงๆ ขณะที่คอมเมนต์อื่นๆบอกว่าธงแดงใหญ่มาก ตอนนี้พวกเขาข้ามเส้นกันแล้ว และจะยังทำมันต่อไป อีกคอมเมนต์บอกว่าพวกเขากำลังล้อเล่นกับคุณอยู่ ออกไปซะเถอะ เสียใจด้วยที่คุณต้องเจอเรื่องแบบนี้เป็นต้น ท่านผู้ชมล่ะครับ คิดว่าเรื่องราวของคู่สามีภรรยาที่มีบุตรยาก จนสามีและน้องสาวฝาแฝดตัดสินใจทำเซอร์ไพรส์ด้วยการมีลูกด้วยกันแบบนี้เป็นอย่างไรบ้าง ลองแชร์ความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุก ดอท คอม ขอบคุณครับ